สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นขอเสนอเมนูตำถั่วทอดน่องไก่เนาะครับ ก่อนสิไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของบ่าวอีสานไกลถิ่น ให้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆ ไปเนาะครับ ไปเบิ่งบ่าวอีสานทอดน่องไก่ตำบักถั่วกันเลยเนาะครับ ถ้าคลิปนี้ทอดน่องไก่ตำบักถั่วของบ่าวอีสานไกลถิ่นเป็นตาแซ่บนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ บ่าวอีสานก็ขอขอบคุณทุกซับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะครับ ที่เข้ามาให้การรับชมคลิป มาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของบ่าวอีสานไกลถิ่น บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เนาะครับ ตำบักถั่วทอดน่องไก่ฝีมือบ่าวอีสานไกลถิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่น้อนะครับ คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็รอติดตามคลิปหน้าให้บ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ